คุณเรียกร้องอะไรเนี่ย มันสร้างความดังให้ตัวคุณเองเท่านั้นแหละนะครับ เป็นคนไทยแต่มาโจมตีประเทศไทย คุณรู้อยู่แล้วว่าผลมันจะเกิดขึ้นอย่างไรกับประเทศไทย จนเขมรมันได้ใจเอาบอกนี่ไงระดับสมาชิกวุฒิสภาของประเทศไทยเขาเอ่ยชื่อคุณทั้งชื่อทั้งนามสกุลชัดเจน ยังว่าประเทศไทยทำไม่ถูกต้องเลย คุณจะไปอ้างว่าคุณปงคุณแปลอะไรเนี่ย ในยามที่มีศึกสงครามอย่างนี้ประชาชนคนไทยต้องรักกันนะครับก็อยากจะเรียนท่านสวอังคณากับคุณสุนัย คุณเอาชีวิต วิญญาณของความเป็นคนไทยผลประโยชน์ของประเทศไทยที่จะปกป้องดินแดนทวงดินแดนคืนไม่ใช่ทหารเขาจะไปทวงดินแดนคืนแล้วยึดไปเป็นของทหารแบบเขมรมันทำนะครับ ถ้าได้ดินแดนไทยที่เขมรเราเปิดให้มันเป็นศูนย์อพยพมา40 ปีเนี่ยและแม่นไม่ยอมออกไปเนี่ยนะครับ เขาคืนให้กับชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่ยากจน บริเวณบ้านหนองจานหนองยาแก้วที่เขามีเอกสารในการครอบครองอยู่แล้วนะครับ คุณเริ่มเลยคุณปรับตัวได้ครับคุณเรียกร้องให้เด็กเนี่ยประนามไปเครือข่ายคุณกว้างขวางอยู่แล้วนะครับ เรียกร้องไป เขมรมันวางกับระเบิดเนี่ยแอบวางกับระเบิดมันผิด สนธิสัญญาออตตาวาอยู่แล้วคุณเรียกร้องไป ทำให้ชาวบ้านคนไทยเนี่ยไปเหยียบขาขาดไปกี่คนแล้วไปเอาชาวบ้านคนไทยเนี่ยที่เหยียบเนี่ยไปหาของป่าไปเก็บ พืชผักยาและไปเหยียบกับของเขมรขาขาดเนี่ย นะครับ เอามาคุณเรียกร้องให้กับคนเหล่านี้สิทำอะไรให้คนไทยบ้างสิ ทำอะไรให้กับประเทศไทยบ้าง ผลงานคุณที่ผ่านมาคุณเรียกร้องอะไรให้กับคนไทยและประเทศไทยบ้าง คุณเริ่มต้นมาก็เรียกร้องเรื่องสามีคุณถูกอุ้ม หายตัวไป นะครับ แล้วก็ ไปเรียกร้องเรื่องโรฮิงญาไปเรียกร้องเรื่อง ให้ทุนการศึกษาฟรีแก่เขมร นะครับ แม่ผมละปวดหัวนะเราก็อายุจนป่านนี้แล้วนะครับรุ่นลุงรุ่นป้าแล้วคุณกับผมก็อายุเท่ากัน นะครับ แก้ไขได้นะครับเราแก้ไขได้เถอะนะครับแก้ไขได้ผมไม่ไปต่อว่าไม่ไปด่าอะไรคุณหรอกนะครับ ผมเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายมีอะไรเราก็รุ่นแก่ๆแล้วนะครับก็แนะนำกันนะครับแนะนำกันเราอยู่กันไม่อีกกี่ปีก็ตายแล้วเดี๋ยวก็เจ็บป่วยเดี๋ยวก็ตายนะครับ แล้วเวลาสื่อโซเชียลมันเอารูปคุณขึ้นมาเนี่ย เห็นรูปคุณเนี่ยใส่ชุด ผมก็เรียกชุดไม่ถูกนะครับพี่น้องชาวมุสลิมเขาใส่กันผู้หญิงเนี่ย มันก็จะทำให้คนเนี่ย เขาเกิดคอนฟ lict อคติในใจ พอเห็นคนใส่ชุดแบบคุณเขาก็จะเริ่ม เอ๊ะนี่พวกคุณอังคณาหรือเปล่า ผมขอบคุณนะครับมีผู้หญิงพี่น้องชาวมุสลิมท่านหนึ่งนะครับ ออกมาต่อว่าคุณอังคณา นะครับออกมาต่อว่า แม้แต่คนนับถือศาสนาเดียวกันกับท่านเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วย พี่น้องประชาชนคนไทยครับเราอย่าเอาศาสนามาปิดกั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น โพกผ้าแบบฮินดูหรือจะเป็นชาวมุสลิมหรือจะเป็นชาวนับถือศาสนาคริสต์ศาสนาขงจื้ออะไร เราเป็นพี่น้องอยู่ร่วมแผ่นดินไทยเดียวกันครับ ต้องแยกคนดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวมันอยู่ที่คนนั้นๆครับต้องแยกคุณอังคณาออกจากพี่น้องชาวมุสลิมโดยเฉพาะสุภาพสตรีชาวมุสลิมนะครับแม้เขาจะ โพกผ้าดำอะไรเหมือนกันนะครับนั่นเขาเคร่งศาสนานะครับแต่ว่า คนแค่ในครอบครัวเดียวกันพ่อแม่เดียวกันน่ะนิสัยบางคนก็ดีบางคนก็เลวนะครับ ยังชี้นำยังชี้แจงยังแนะนำกันไม่ได้เลยนะครับแล้วก็พี่น้องชาว มุสลิมเนี่ยมันเยอะมันเป็นล้านคนในประเทศไทยนะครับ ที่เขาดีๆมันก็มีครับ อย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย มนตรีเขายังเจียมเนื้อเจียมตัว นะครับ นั่นเขาก็เป็นพี่น้องชาวมุสลิมครับเพราะนั้นเวลาใครจะคอมเมนต์ นะครับเวลาใครเอา เรื่องคุณอังคณาไปลงแล้วก็ ท่านที่จะเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยอย่าด่าลามไปถึงศาสนาหรือด่าลามไปถึงสุภาพสตรีที่เป็นมุสลิมครับ ถ้าด่าก็ ให้ระบุตัวไปเลยนะครับระบุตัวไปเลยนะครับ ว่าเป็น อังกะลุงนะครับ ว่าเป็นอังกะลุงนะครับว่าเป็นอังกะลุงนะครับก็เขาก็เข้าใจแล้วครับว่าอังกะลุง คนไทยหัวใจเขมรนะครับมานะฮะ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ ผมมองนะครับ พื้นที่แนวชายแดน ของประเทศไทยทั้งหมดพี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนผมมองว่าปลอดภัยครับ ผมมองว่าปลอดภัยครับณเวลานี้เขมรไม่กล้าเปิดศึกกับเราแน่ นะครับ มันมาลุมมาตุ้มมันโดนศึกติดพันนะครับ ศึกหนักที่มันเจอ เกาหลีใต้สสทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน รวมทั้งประชาชนชาวเกาหลีใต้สนับสนุนประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ให้จัดส่งกำลังทหารบุกเขมรเลย ให้บุกเขมรเลย นะครับเขายื่นคำขาดมาว่าคุณต้องส่งตัวชาวเกาหลีใต้ที่ถูกไอ้แก๊งสแกมเมอร์ลูกน้องของไอ้ฮุนเซนกักตัวหลอกลวงเข้ามาทำงานเนี่ยจนคนเขาต้องเสียชีวิต แล้วเอาไปกักเหมือนค่ายนรกเบียนฟูเลยนะครับหลอกว่าจะให้ชาวเกาหลีใต้มาทำงานบริษัทห้างร้าน ในเขมร มาถึงก็จับตัวเขาและกักเขาไว้นะครับ กำแพงสูงลิบเลยมีรั้วลวดหนามนะครับเหมือนคุกเลย จนคนเขาเสียชีวิตเกาหลีใต้เขาไม่ยอมเขาห่วงพี่น้องประชาชนเขา เขาให้ฮุนเซนเนี่ยกับไอ้ฮุนมาเน็ต เนี่ยส่งชาวเกาหลีใต้กลับคืนไป ไม่อย่างนั้นเขาจะส่งกองกำลังบุกกัมพูชา เท่านี้นะ เกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่ กองกำลังกองทัพเขาเข้มแข็งมาก ถ้าผมจำไม่ผิด เขาอันดับ4ของโลกนะครับ อันดับ4ของโลกนะครับ เขาสู้รบกันเอง กับเกาหลีเหนือไหนจะต้องสู้กับจีนด้วยนะครับเกาหลีใต้เนี่ย นะครับ อันดับ1ก็สหรัฐอเมริกานะครับอันดับ2จีนอันดับ3รัสเซียอันดับ4เนี่ยจะเป็นเกาหลีใต้ นะครับ เกาหลีใต้ ประกาศมาแล้วว่า จะส่ง กองทัพบุก กัมพูชาไอ้ฮุนเซนมันขี้แตกแล้วครับไอ้บ้าเนี่ยมันขี้แตกแล้วฮุนมาเน็ตเนี่ยไม่รู้จะไปพึ่งใคร มันอาศัยความที่มันจบ นักเรียนนายร้อยที่เวสต์พอยต์สหรัฐอเมริกาหวังจะพึ่งอเมริกาอเมริกาก็ไม่เอาด้วยไปหักหลังจีนจีนก็ไม่เอาด้วย กับเวียดนามซึ่งมันเคยพึ่งพาเขาสมัยพ่อมัน มันก็ไปหักหลังเขา หักหลังญี่ปุ่น หักหลังเวียดนาม เวียดนามก็มีปัญหาแบบประเทศไทยเนี่ยครับเรื่องพรมแดนทะเลาะกันนะครับ ทั้งที่ ประเทศไทยอุปถัมภ์ค้ำชูมันมาก่อนนะ แล้วก็เวียดนามไปอุปถัมภ์ค้ำชูมัน สันดานหักหลังเขาตลอดนะครับสันดานหักหลังเขาตลอดตอนนี้มันไม่มีที่ไปแล้ว มันไม่มีที่ไปแล้ว แล้วท่านอย่าไปคิดว่าจีนจะส่งเรือรบมาประจำท่าเรือเรียมเนี่ย นั่นมันเป็นข้อตกลงเดิม นะครับ จีนเขาอุตส่าห์ไปสร้างท่าเรือเรียมเข้าไว้เขาต้องส่งเรือรบเข้ามาประจำไม่ใช่มาลบกับไทยครับ เอาไปยึดเขมรนั่นแหละครับ ไปกักกันอเมริกาจะมานะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าณ สถานการณ์อย่างนี้นะครับ ไอ้ฮุนเซนไม่มีกระจิตกระใจที่จะมารบกับไทยแล้วครับไม่กล้าบุกครับบุกเที่ยวที่แล้วก็เจ็บช้ำนะครับทหารสูญเสียชีวิตไป เท่าไหร่ แต่ไม่มีประชาชนพลเรือนกัมพูชาแม้แต่คนเดียวเสียชีวิตนะครับ ไม่มีครับ ที่คุณอังคณา บอกว่าไม่ยอมเรียกร้อง สิทธิ์ให้กับเด็กผู้หญิงคนแก่ที่เสียชีวิต ให้ประเทศไทยโดยอ้างว่าไทยก็ส่งเครื่องบินไป ทิ้งระเบิดเขา คุณต้องมองย้อนไปสิว่าที่เราไปทิ้งเนี่ยไม่ใช่อยู่เฉยๆเราก็บินไปทิ้งถ้าอย่างนั้นก็บินไปทิ้งบ้านในฮุนเซนคุณมาเน็ตแล้ว เราไปทิ้งเฉพาะจุดที่มันตั้งปืนใหญ่จุดที่มันตั้ง BM21 จุดที่มันเอาทหารเอาปืนคอยิงใส่ทหารไทยยิงใส่ชาวบ้าน คุณบุ๋มปนัดดาก็บอกให้คุณอังคณาเนี่ย ไปอยู่ชายแดนคำว่าไปอยู่ชายแดนเนี่ยคือจะได้ไปรับรู้ความเดือดร้อน นะครับว่าชาวบ้านเขาหวาดผวายังไงเขาเดือดร้อนยังไงจะได้ไปรู้ว่าสันดานทหารเขมรเนี่ยมันปฏิบัติอย่างไรทำอย่างไร เขาไม่ได้ให้คุณไปรบแล้วครับแต่คุณก็ตอบว่าเหตุผลไม่เพียงพอคุณไม่ไปหรอกนะครับ เพราะคุณดูข่าวทุกวัน ไอ้ห่าแค่คุณเสพข่าว แล้วคุณก็ ไปเรียกร้องผมใช้คำว่าไปเรียกร้องถึงคุณจะอ้างว่าคุณเนี่ย ไปแปล ข้อเสนอข้อเรียกร้องของกัมพูชา ในเรื่องอย่างเงี้ย แก่กันจนหัวงอกต้องย้อมแล้วเนี่ย คุณไม่รู้เหรอว่ามันจะเกิดผลดีผลเสียกับประเทศไทยหรือกองทัพไทยอย่างไร นะครับ เรื่องอะไรที่ดี เราก็ต้องสนับสนุนกันเชียร์กันเรื่องอะไรที่มันเห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะพลาดเว้ย เราก็กระซิบบอกกันครับ เราก็กระซิบบอกกัน กระซิบบอกกัน เหมือนคุณกันจอม ส้วมไปฉีดใส่เนี่ย นะครับผมรู้จักคุณกันผมก็โทรไปบอกครับ แต่ไม่ต้องมาพูดออกสื่อผมก็โทรไปนะครับ แต่การที่เราเอาจอหนังไปตั้งแล้วเราก็เปิดหนังผีมั่ง หนังลบมั่งหนังสงครามมั่งมันไม่ผิดครับ มันไม่ผิดเพราะเราเปิดในดินแดนไทย นะครับ เสียงมันดังไปประเทศ เพื่อนบ้านประเทศเขมร นะครับ ถ้าในประเทศไทยมีใครไปแจ้งความคุณกันก็จะผิดแค่โทษเปรียบเทียบปรับครับ200 บาท300 บาทก็เท่านั้นครับ เขมรมึงก็ไปฟ้องศาลโลกสิ เขาให้มึงออกจากแผ่นดินไทยมึงก็ไม่ออก นะ ทำอะไรถ้าเรารักประเทศไทยรักแผ่นดินไทยและมีหัวจิตหัวใจเป็นคนไทยเราก็บอกกันครับคุณก็มี พรรคพวกคุณเยอะเครือข่ายคุณเยอะไอ้พวกนักมนุษย์สิทธิ์เนี่ยมันเยอะครับทั่วโลกมันมีเยอะครับ นะครับทั่วโลกมันมีเยอะนะเราก็บอกกันครับเราบอกกันนะ คือผมทำอะไรเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องมาพูดออกสื่อหรอก นะครับ ผมทำเท่าที่ผมทำได้ผมพูดเท่าที่ผมพูดได้ บางคนจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ช่าง เหมือนกับ FC เอารูป ผมไปลง ในช่องทางช่องดำช่องแดงไปตัดต่อกันอะไรกัน ผม บอกแล้ววันนั้นนะครับเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับวันอาทิตย์ที่12ผมไม่รู้มาก่อน ว่าท่านนายกอนุทิน จะไปตรวจราชการที่จังหวัดกาญจนบุรี และจะไปร่วม หาเสียงให้กับผู้สมัคร